ยับไปดุยับไปยับไป
เออเดี๋ยวให้ประธาน
โอ้มือกล้องมือโปรด้วยนี่
ไม่หนึ่งก็ตีตอกว่า ยังนะ
ฮะ
มาชวนก้นกันน่ะนี่
เฮ้ยเฮ็ดได้
ไปทางใดเฮ้ย
ไปไหน ตายได้ปะ
ไม่มีแต่ไม่แบบบึกบึน มีแต่ไม้นาๆแบบไม้แบบมาตรฐานเลยนะ
แต่ว่าอย่าเบี้ยวนะ มันถือคนถึงเนี่ย ฮับแต่แม่ดิ น้อง จับจนเมื่อยบ่ฮับ โย่ บะ เอาเลย อารมณ์บ่ดีมันได้ผู้เฒ่าของหวานนี่
เฒ่าของโรงพยาบาล
ปาโทไล่ดิประตูคุยเจ้านี่เนาะ จักโตพ่อ จักโตนี่ ใส่เสียตัว <laughs> เออคุยละลายดีพี่น้องนี่เออ
เฮ็ดเฮือนแล้วแล้ว อยู่นี่เลยบ่
ไผ
ผู้เฮ็ดเฮือนนี่เจ้าผู้เฮ็ดเฮือนนี่
เฮาน่ะบ่ บ่แล้ว
แล้ว
เฮ็ดเรื่องก็ไปแล้ว
ไปยังอยู่เลยเลย
เอ้าอยู่ไผน่ะ
เอ้า
พี่น้องเนาะ เพราะว่า ทางทพเราคิดว่า ทางทีมงานเฮาสิมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย สิเฮามีลูกมีเมียกันเบิดแล้วเนาะบางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อ เอามาวันนี้ใส่ตรงสียัวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นรูปเป็นร่างแล้วบาดนี้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดกุสู่สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่มเติมคือ อยู่เฮือนอยู่ซานน้องพรอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือ น้องเพิ่น ก็ซอยเวียกซอยงานเบิดมื้อเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าบ่ดีตุ้ยมาเฮ้ย อ๋อร้อยดีเนาะ
จะได้เอา รถจักรขึ้นท้ายรถแล้วแหละข่อยว่า
ขึ้นหรือยังน่ะ
โย ครับเปลี่ยนข่อยเด้อ
ข่อยสิเมื่อก่อนข่อยนะ เพราะว่า เมียโทรมากี้นี่ว่า พ่อเฒ่าบ่สำบายพี่น้องพ่อเฒ่าเข้าโรงพยาบาลซั่นเนาะ พ่อตาบ่ยาวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยสิเข้า โรงหมอเกาะอันมื้อกลับเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่ยาวเองก็ เพราะว่ายามเจ็บยามเป็นเนี่ยเราต้องมาเบิ่งครอบครัวเราก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีบ่ลีก็มาแหละพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ยเนาะ มืดหูตื่นตาพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกแต่บาดนี้เนาะป๊าดเถอะ
ร้าน ตามที่
โอ้ ไปดีประธาน
เออ
ไปดีน้องเคย
ไปดี
แต่ยากไหมบ่
เอา <laughs> ยังแม่ ฮะ น้องเคยเท่าบ่ เออ มาน้องมามาลูกมา เออ ไปน้องน้องยังเจ้านะ ฮะ
คำ
น้องคำ สบายดีด้วยฮะ
สบายดี
โอ้ซอยเวียกซอยงานดีเท่าเด้อนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะหมอนี่เก่ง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 เนาะ เออ โอ้พี่น้องเอ้ย ทางช่างเพิ่นก็ กำลังเฮ็ด ตอก อิหยัง ตอกไม้ขี้ยัวบ่หรือว่าใดๆพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อ
มา
สบายดี
เดี๋ยวนั่นละ
เออ
แนวมันแล้ว ตกมาหาปัจจัย
โอ้
มีแล้วสุดของเรา
สบายดีลูกพี่ อาบน้ำให้ลูกจีเต้าอยู่บ่ รออีนี่ลูกเจ้านี่เนาะ
นั่นละ
ฮะ บ่แม่ เขาบอกว่าให้อาบน้ำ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 ให้ลูกให้เต้า
อันนั้นเขาว่าเขาแอบแปลนได้ให้ซื้อ
เออ
ไป
มันงาม มันงาม จริงๆมันก็เฮ็ดมันก็ บ่ได้ มันบ่ซื้อเด้เพราะว่าเขาแอมมันนั่นเด้แปลนเด้
อืม
ตัวนี้มันทับกันแน่น
โอ้ในมือกล้องไม่บ่นะ โอ้สบายดีเนาะ
โต มาเด้อมาเด้อ
พอเพิ่นสั่งมาดอกติ
ฮะ ปิ้งไก่
ปันไรแล้ว
อันนี้เนาะเอามาเอามาซั่น
เออ พอสั่งมาดอกติ
โอ้ย
ได้มือกล้อง
ลืมไปก่อนกันกล้อง ขาดใช้หมูหำน้อยนั่นบ่ใส่จับ
ได้มือกล้องไม่เลย เออ คือแม่เราดีลูกเราก็เนาะ
หลายผู้หลายคนเพิ่นก็ตามกันเข้ามาพี่น้อง อย่าลืมเด้อว่าซั่นผมสิมุงหลังคาปานใดครับ
ผู้บ่าวมาหาเลยน้องพร ฮะ ผู้บ่าวมาหาเลยระหว่าง บอดี้กับบ่าวนิวนี่ไผรอ
รอคือกัน
บ่ เท่าไหร่ เธอ พี่น้องเนาะ
แกงหน่อไม้หมดแล้ว
ไปกิน
ถามแม่มันติ
ฮะ
เบมมีใจเชื่อบ้างไง ยัง
ตั้งอยู่
นี่
เธอ
มามือเดียวพี่น้อง
โอ้บ่มาสองมื้อนี่ก็แล้วแล้วเจ้า
แต่บ่มาจักทิศหนึ่งเป็นมุงหลังคา
เออวงใจเพิ่นมีหลังคาอยู่
มุงบ่ได้ดอกเงินชื่อหลังคาบ่มี
โย
ได้ตีแบบไว้ชื่อแล้วเออโชคดี
ผมรอ
ไปดีเถิก
ฮะ
ผมรอแท้บ่
โอ้บ่ปานใดดอกง่ายเอ้ย เด้อเด้อ โอ้ มือดำไปครับเลยนะมือดำนี่
สบายดีสบายดี สบายดีเด้อ
เลยสบายดีอะไรเด้อ
เออ
สบายดี
ใส่ชุดดำครับ
โย
ไว้หน่อยเนาะ คักอีหลีนี่
พอเราเห็นเป็นหมื่นเป็นเราเราจะตายแล้ว
สปอนเซอร์เด้อ ฮะ ทดลองฝีมือกันเบิ่งอยู่
สิบ่แตกบ่
บ่กดยางกดยาง
ระวัง
ฮะ เด้อเด้อเด้อ
ระวังเด้อ
อย่าไปโดดน้ำมันเลยถามบ่ได้นะ
บินเลยนะ
บ่แม่นย่านเรา
บินเลยบินเลย
นั่นนะ
เทิงอยู่เทิง
เด้อหนึ่งสองปึ๊บ
โอ้ เก่งเนาะน้องเคยนี่ น้องเคยนี่เก่งขนาดน้องเคยนี่
โยนหาลงโยนหาลง
น้องเคยน้องเคย
เด้อ หนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ ร้อยดีเนาะ
คักคักคักขอท่าขอท่าพี่น้องเอ้ยอะไร
ฮะ
เลยขอบใจหลาย
โอเคพี่น้องเอ้ยจงมือแล้วบ่
มาเสียเมื่ออยู่พอดีพ่อเฒ่าเขาโรงพยาบาลนะ มีแต่แนว
มีแต่แนวเป็นแน่นี่
เมียโทรมากินนี่ว่าเอ้าถามน้องพรก็น้องพรเนาะ
มาแม่ลูกเจ็บตา มาไม่บอกพ่อตาเป็นยังไง
คือเมื่อคืนนี่เราว่ากระเพาะขึ้นแต่เมียพาไปแต่เมื่อคืนนี่วันนี้ มาไว้แน่ว่าซั่น เมื่อเอาลูกก่อนนะ บ่มีคนเอาลูก ว่าไงมีแต่แนวเป็นข่อยว่าอยู่ เมียโทรมากี่ดีว่าให้เมื่อไว้นี่เด้อมาไว้เด้อว่าซั่นเป็นไปได้ว่าซั่นเนาะ
โดยขอบใจขอบใจ
ยาวเลย
พอแล้วไปหาเรากินนะไป
ยาวเลย
อาจารย์
มีสองโค้ดแบบนี้ครับทีมงานบ่ยาว
กะ อยู่ กินกับบักเทิกนี่นะ เทิกเทิก
กินกับบักเทิก
เทิก
ประธานนะบ่ประธาน
เทิกพุ่นเทิกเอา
ฮะคนเชื่อเลย
เฮ้ยบักเทิกนี่ให้บักเทิกนี่ ให้บักเทิกนี่
เทิกบ่ฮะ
เอาเจ้าว่าตัวแม่ว่าจ้ะ
เอาให้ไปก็ได้ให้น้องก็ได้
ขอบใจเลยล่ะ
แต่ใช้อีกผู้นึงได้ฮะน้องผู้นึงได้ฮะ
น้องใช้
เอ้าน้องรัน
แล้วเราเอาลูกเยอะ
มาเราลืมแล้วเลย อันนี้ปิ้งไก่นะ ไว้ชูช่างมากินแมลงได้ปิ้งไก่ครับ ไข่ลูก มันเบิดเท่านี้น้ำห่านแล้วก็เมามาเบิดเท่านี้
ขอบใจ
ไอ้บ่กินแล้ว เออฮะ เป็นของค่อยนี่
คอเลยให้ต่อ
แม่น ร้อยบ่ค่อยน่ะ
ไปก็เชื่อเจ้าอยู่
อาจารย์
มามกันสองคนบ่
หัน
โดย
บ่ขึ้นไว้ซื่อเนาะ
ทดลองทดลองลองคือบ่ขึ้นไปพอได้เหยียบบ่ดิ
เอาขึ้นเบิดแล้วบ่พร
ตัวใด
ไม่แป้นเท่าน่ะ
ไม่แป้นยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
เลย
ระวังเด้อสร้าง กินลายลายล่ะ ฮะ บ่กินลายยันเมื่อยเนาะ ให้ประตูนั่นน่ะซ้าย
ครับเด้อ
ฮะ
อาจารย์บ่
โอ้ยเอาไปให้ประตูกินนะไป พูดประตูอยู่กันน่ะ เจ้าก็กินบ่ลองด้วย เคยกินอยู่บ่เบิ่งดู
เอ็มร้อย
มาบ่บ่แม่น สปอนเซอร์
กินสปอนเซอร์มันเป็นหยังมันเป็นจังซี่
มันกินแล้วนะลองมึงดูแซ่บบ่ไอ้ก็บ่เคยกินจักเทื่อ
ไอชิมบ่
เจ้ากินก่อน
อ่ะไอกินก่อน
ฮะ ก็เสียสละแท้ว่ะบ่ พอละ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ
มีบ่สังกะสีไอ้ยืมก่อนได้บ่มีบ่
ฮะ นี่นะ ส้มๆเนาะ
เลย
สู่ตัวนั่นบ่ได้เนาะสู่ตัวปองบ่ได้เนาะ เอาของอิหยังของเวียดบ่ของเรา เพราะว่าเหือเจ้าหลายจะกินรส
กินแล้วเหือบ่หลาย
มีแห้งมีแห้งกินแล้วมันผ่อนร่างกายเฮาบ่เฮ็ดให้เฮาเมื่อยนะน้องพร
เลยเลยเลย
หาย่างก็พี่แหละน้องย่างก็ว่าน้ำอ้ายพี่แหละ
บางทีฟ้าลงฝนตกมา
ยังมาบ่ไม่พอดี
ก็บ่เปียกว่าซั่นซะ
ยังไง
บางหนึ่งนี่ข่อยลงน้ำจนบ่ทัน
พี่น้องกันเนาะ
ตกนั่นแหละแต่ว่าบ่แห้งปานใด
โดย
วันนี้ก็
ลำบาก
พากันออกเมื่อก่อนพี่น้องเนาะ
จับตัวบ่แพ้มันบ่ได้
แม่นบ่
อ้าย
มันมืดเนาะ
อันนี้เพิ่นใช้เอิ้นว่าหยังนี่สียั่วบ่นี่ สียั่ว
เอาตัวไม้ยาวๆนี่บ่
แม่นแม่น
จื้อไว้เด้อเด้อ
ไม้สียัว
สียั่ว
จดไว้จดไว้
เพราะว่าตอนสร้างนั่นก็คิดกัน
แม่น
ตาย
มันอยู่เลย
เออ
ผู้ว่ามาหา
พออยู่บ่อ้ายไม้ฮะ
พออยู่ดอกไม่สิยั่วได้
เบิดทุกไม้เห็นแล้ว
บ่พอแต่แป้น
แป้นปูบ่พอบ่
เพราะว่าเขาต่อได้บ่ดีสองแผ่นต่อแผ่นหนึง
ตายครับ
ตีไปประมาณนั้น
พอครับน่าจะบ่หลายปานใดดอก
มาเบิดตะบ่เฮ้ยงบนะ
ประมาณ10หรือ5
งบนะโมมีอยู่บ่
ประมาณ10แผ่น
บ่มีแหละ
เนาะ
มีแต่ค่าสร้างให้น้ำข่อยมีแต่ค่าสร้างอะไรอย่างนี้
น้ำเต็งนี่มีอยู่3ล้านนะคือเก่านะ
3 ล้านค่าจ้างที่เขาเนาะ
เอารวมเป็นค่าสร้างอันนี้นั่นเจ้า
ดีรวมเลย
กำลังแล้ว
ตายคักบัด
สิบ่ได้ให้เราโจ๊ะๆก่อนบ่
ยุ
ปูเป็นปูก่อนบ่
กดโจ๊กก็มีตัวปูเป็ดปูแล้วก็
เฮ็ดตัวมันเฮ็ดได้เห็นไหม
ไม่เส้นขอบเส้นปลานี่แหละ
เออ
ต่อมันนี่เอาตัวนี้ไปก้อน
ประมาณกลางนี้
ตามหลักตามจีมันก็อยู่มุ่งได้ก่อน
ทางข้านั่นแหละ
ตามหลัก
มันขุ่นเด้
มันทั้งฝนทั้งแดดเด้
มันวิด มันวิดมันเบี้ยวมันไปนะ
แต่ว่ามันก็ได้อยู่ดอกเพราะเฮาเว้าพื้นว่า
ถ้าผมมีงานเฮ็ดนะ
ซ้ำนี่น่ะได้อยู่ กันสมมุติว่าป้าไว้หลายฟ้าหลายปีพุ่น
แม่น
เร็วๆนี่บ่มีปัญหาดอก
เป็นยังไงคักอยู่บ่เฮ้ยหมู่คู่
ก็
1 เมตรเด้
ก็โอเคแล้ว
บ่เบิด
แม่นๆ
บ่มูบเนาะ
บ่เบิดปานใด
โอเคอยู่เนาะ
แบ่งครึ่งก็เฮ็ดแบ่งครึ่ง50 50อ่ะ
ได้แล้วได้แล้วราคาอยู่
คือดีงามเนาะ
แมตรหนึ่งบ่
เมตรหนึงบ่เนี่ยแบ่งครึ่ง
พอดีพอดีบ่เบิดปานใดเพื่อเฮาตัวนี้อีกเด้สังกะสีตัวลุ่มอีก มันก็สิพอดีสิพอดีงามนะ
กะล้านกันเลยเนาะ
แม่ งาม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 ถ้าเบิดตัวนี้แล้วบ่งาม
แม่นแล้วก็ไปว่ายังคิดอยู่ แต่ดูบ่ดีนี่สิบ่คักปานใดว่ะ
เอาน้องพรนี่แหละประจำสิได้จักแผ่นสังกะสีเนาะ
ประจำ
จำไผจำไม่เบียดนะ โอ้หลายๆเติบอยู่
ประจำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานและซอยเพิ่น
เออ
ไปเดี๋ยว
บ่แม่นว่า
ยาว
ไปแล้วบ่
ดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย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 
เดี๋ยวน้องพรไปจำไว้ก่อน
ตอนไหนเนาะ
คนนี่สิบ่พอ
ฮะ
เฮือน
โอเคพี่น้องเลยเนาะ
จักล้านเนี่ยสิพอสังกะสีเดียวเอา
จักกา
10 ปลายล้านพุ่นแหล้วเนาะ
แม่น กะ ประมาณ500 เหรียญไป
500 เหรียญ
เออ
ได้อยู่บ่
ได้อยู่แล้ว
500 เหรียญมื้อนั้นหั่นแม่เพิ่นฝากมาซื้อที่ดินหั่นข้อยไปเอาหั่นพอดีได้15,500 500
500 เหรียญนะ บ่ฮอดสองเนาะ
โอ้ได้หน่อยเดียวได้ เงินลงเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยประมาณได้สัก10ปลายล้านนี่แหละ10 ล้าน
ประมาณ10 ปลายล้านนี่แหละสังกะสีเพิ่นน่ะหลังคา บ่พอดอกคำว่าคือเอาน้องพรไปจำบ่ได้บ่ได้
มีแนวขายแนวหยังมีบ่
บ่มีแล้วงัวมีบ่ ควาย ไก่
ขายซื้อมาใส่
สองโตมีไก่สองโต
หมู
หมูตัวหนึง
หมูใครอยู่ตุ้ยบ่หมูจ้อยพอแฮง
แล้วมันบ่มีกระโจกไว้ก่อน
แม่นเฮา
แน่นอนเลยเนาะ
เพราะบอลี่ก็ว่าจะต้นอยู่แล้วว่าถ้ามันได้บ่ได้ก็เฮ็ดซำเฮาได้ก่อนอยากยกขึ้นให้มันวิด
อ๋อโธ่
ปุ๊บบืนน้ำห้วยบ่ได้ย่านเนาะโอ้โห
โอ้ยอย่าว่าอะไร บัดลงก็ได้
เรียบร้อยยังไม่
ยาวเห็นบ่รถไปดึงรถบุญอันบ่บุญตอนนั้นน่ะ
รถนี่ก็ค่าน้ำ
สองคันอยู่เนาะ
เออแม่นอยู่ เกินน้องอึ่งเนาะ
เอ้า
สองคัน ไอ้ยาวแล่นใส่ชิวา
อ่านมากเลยพู
แล้วจื้อเนาะ
เจ้าก็จื้อเจ้าก็เห็นบ่
เห็นนะ
เราจื้อ
เออ เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ต้องไปคำนวณเบิ่งก่อนว่าสังกะสีนี่เท่าใดบางทียันผู้ใหญ่เพิ่นถามมาหั้นนะครับสิว่าได้ว่าคือ
คำนวณบ่
ไผเป็นคนรับเพื่อนน้องน้ำ
คำนวณบ่เดี๋ยว
บอกในนี่เราได้อย่าไปบอกทางอื่นบอกเดี๋ยวนี้ลูก
บ่เดี๋ยวนี้บ่
ประมาณเอานี่แหละ
ประมาณบ่
ประมาณเอาก็ได้บ่ยาว
ประมาณ ก็500 เหรียญนี่แหละ
สักกี่ต้นขนาด
หมื่น
500 เหรียญนี่มันได้อยู่ 10 ล้านนึงใด
แม่นบ่
อ่า
เอา20,000เอา20,000แก่ๆเอา
20,000แก่ๆมันก็สิเหยียบพันหลอนผู้ใด
บ่อันเดี๋ยวนี้บ่ดี ข่อยสิไปฟังกันในอัน แอปก่อน ใน Messenger ก่อนเพราะว่า ข่อยได้อัดข้อความเสียงบอกผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ตอนน่ะเพราะว่ามีอัน ข้อยส่งถามบ่จันแล้วเรื่องหลังคาตอนนั้นน่ะเราบอกแล้ว เพราะว่าบ่จันรับหลังคาให้น้องน้ำ
โอเคแต่เจ้าก็บ่อยากจื้อปานใด
แต่ว่าข้อยน่ะลืมแล้วว่า มันจะราคาเท่าไหร่นะแล้วข้อยสิกลับไปพังบองอันมัน
มีแต่ให้อ้ายเราจด อีกก็ได้ จะง่าย สังกะสีนี่แหล้วเอาจักเม็ดจักเม็ดจักเม็ด
เอาเป็นสังกะสีบ่
แม่นสังกะสีแม่นสังกะสีลูซิ่งนี่แหล้ว โดย
เอาไผ่หญ้าก็ได้ไผ่หญ้า น้องเคยน้องเคย
น้องเคยบ่นะ
น้องเคยเด้
มาโท
เฮือนบักงามใส่ไผหญ้าติ
โย จำเป็น
ไปพอนพอน
ไม่ตัวไหนไม่ตัวไหน ตัวนี้บ่
เออสามโต
เอาซอยกันได้ซอยกันได้
มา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 
ทีแรกขึ้นไปต่ออยู่
ร้อยดีบ่ดีเนาะมาปรับก็ได้เฮ็ดเวียกกับเราเนาะ
เป็น ทางพี่
อ่ะพี่ช่างเราอยู่ที่นี่
เดินยอทางพี่ไป
ไปไปแบกมาแบกมา
ได้บ่เนาะ
ได้
มาลองมาเออจับให้วางมา จับ ยับไปดูยับไปยับไป
เดี๋ยวให้ประธาน
โอ้มือกล้องมือโปรด้วยนี่
ไม่ได้ปฏิตอบว่า
เนี่ยนะ
ฮะ
มาชวนก้นกันน่ะ
เฮ้ยเฮ็ดได้
ไปทางใดเฮ้ย
ไปไหน
สองไปทางไฮลุงก็ได้
เรามากันโอ้ยตาย
คือมาถือไว้ก่อน
เนาะ
เดี๋ยวมาอย่าหมกไข่เนาะ
เด้งนี่บ่โอ้ทางนี่รับได้บ่นี่เลย รับจะได้
บ่คือบาปเมียแล้วนี่กู
ดูตูนค่อยกู
จะมาลูก กระบะข่อยบ่แม่นหยังก็ขี้บาปเมียแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นว่าก็ได้
บ่ได้ตายได้ไข่แตกนะ
บ่ตายก็ยา
ตายก็ทรมานนี่เลย
เนาะ เอาเด็ด
เมื่อเทือนบ่ ใช้งานบ่ได้ตายเด้เครียด เมียเครียดตัวได้ฮะ วางหลายได้ปะ
ไม้มีแต่ไม้แบบบึกบึน มาเลย ไม้นาแบบไม้แบบมาตรฐานเลยนะ
แต่ว่าอยากเบี้ยวนะ มันถึงคนถึงเนี่ย ครับแต่แม่นี่ น้อง จับจนเมื่อยบ่ครับ โย่ บะ เลย อารมณ์บ่ดีมันได้พ่อเฒ่าของหวานนี่
เขาโรงพยาบาลติเฮ้ย
พ่อเฒ่าของหวานอารมณ์บ่ดีมันได้เด้
เนาะ
โย่ พ่อเฒ่าไผๆกับไผเองตัว บ่ได้ผ่านได้เบิดนี่
เก่งเนาะเจ้ากัน
โอ้
ลืมมาเจ็บท้อง
จะย่องข่อยอยู่บ่
ย่องน้องพลอย ลืมมาเจ็บท้องเจ็บไส้ว่ะ
ได้
มีหางบ่
<laughs> มีหางน้ำบ่นี่
หัวหาง เอาเฮ้ยเย็บ ไอ้ ผู้ไอ้บ่เห็นผีมื้อนั่นน่ะ
น้องเคยน้องเคยน้องเคย
เห็นอีโลบ่ไอ้
เห็นอะไรรอเลยแล้ว
ตายครับ
เป็นแบบไรมันเป็นแบบไรน่ะ
มันนอน คือคนนอนเป้ฮะนะเห็นมันกอด
สิวะ
บ่นี่บ่ยาสาธิตรถนี่ขึ้นนี่
โอ้ยมึงดู
บ่เห็นแบบนั้นแบบคือคนนอนในเป้ฮะละ
โอ้
ตีนกอดแขนแบบลิงแขนแบบลิง
อ๋อแบบลิงนะบ่ยาทั้งตีนทั้งมือบ่ ไกวอยู่แบบนี้
นอนในเป้นอนในอู่ง่ายๆเป้ฮะนะ
สิบ่
โอ้ยต้องเต้นเอ้ยเยอะ
เออไกวๆบัดนี้
โอ้ย คืออะไรบ่ยาวเอ้ย
เอ้า โอ้น้องเคยนี่บอกกันนี่
บ่เราว่าคือ ท่าเฮ็ดนะ
ท่ามันคือนี่อื่น
โอ้
เฮิงบ่ให้เห็นน่ะ
ฮะ ก็เพิ่มเติมแล้วแบบเฮาบ่ตั้งใจเนาะก็เห็นแบบเอาอะไรผมก็ออก
จับไปดีดุจับไปดี
เออ
เห็นเรียนบอลนั่นเด้บอลกกไห้ฮะเด้
มีคนเห็นเรื่อยบ่รู้ว่าจะเห็นเฉพาะเจ้า
เห็นตลอด เดี๋ยวก็ไปลงศพ
ตายคักเจ้าไว้เมื่อหลัง
บอกแล้วดังอายเพิ่นแล้วเราตันเรามาคนเดียวแล้วยาน
เออมา เดี๋ยวมา
อันนั้นน่ะมือเคยเห็นน่ะ เพิ่นบ่ได้หลอกตั้งให้เห็นนี่ซื้อ คันหลอกคันนอนควงทางเลยนะ
เพิ่นนะ
เออ
เคยบ่เห็นขวางทาง
เห็นเคย
นอนแบบไหนนอนปู
ดีข่อยมากตัวมันชุก
เป็นลงศพนอน
ตายถามเรื่องผีเดี๋ยวบัดนี้
ศพคนหั่นนะ
ว้าวเราบ่จักแล้วเราบ่ดีเด้บ่ได้เวียกเด้อน่ะโอ้ยว้าวดูผีซะ
ได้โอกาสมาได้ฮะ
เนาะ
กู้งานบ่
อู้งานแล้ว
ได้บัดนี้เลย
พอแล้ว
ลุยก่อนลุยก่อนลุยก่อน
ทำกับว่าแว่
รู้มันคาใจนะน้องพรว่าสองมือเลย บัดมือมาหลายคนน้องก็บ่เว้า
บ่เว้าทีเดียว
บัดมืออยู่ผู้เดียวพัดเว้าให้ฟัง
เอาสลิงมา
แฉลงตัวแหละ
เล็กแสลงบ่
ข่อยก็เห็นด้วยกันหมดน่ะ
แฉลงตัวแหละ
เห็นแบบใด
เล็กงัดเนี่ยเนาะ
ข้ามครัวไป
อ๋อ สักก็
นั่นแหละเล็กแสลง
คำข่อยว่าน่ะเจ้าบ่เชื่อเห็นบ่
แหละบ่แฉลงไง
บ่แม่นนี่ข่อยก็บ่ได้ว่านั่นนะว่า
บ่รับบ่เชื่อข่อยนะข่อยฮู้อยู่บ่าวนี่นะ
ไปขออนุญาตขึ้นมาเพิ่มมาจักหน่อย
ไปขึ้นเบิ่งน้ำกันดู
ฮักเลยเฮ้ย
ตับ
นี่บาบุญเพิ่นลองเฮือได้หมดเลยนะ
เพิ่นแปลง
ทะลุผู้พายอยู่
เพิ่นแปลงเฮือน
ตาราง
เฮือนยังบ่ดี
ไปซะพี่น้องเอ้ยทั้งมายาเองก็สิได้ขอจบคลิปปิดคลิปออกเมื่อก่อนพี่น้องเนาะ ขอบใจลูก มาน้องพรมาเราเอา
โดยแป๊บนึงขึ้นบงแฉลงก็
เอาออกเมื่อป้าก่อน
ตับนะ
มาตูนเนาะ
แม่พายางบ่นู่น
เมื่อเลย
เป็นอะไรเหรอ
พอเท่าของหวานแล้ว
อ้าว
มื้อนั้นลูกมื้อนี้พ่อเฒ่า
เนี่ยเป็นบัตร
ใช่ไหม
หมดสองบ้านหมดสองบ้านใช่บ่ เรามีคือทางเดียวนั่นแหละเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ โอ
สองบ้าน
้ เพิ่นสิงามมันก็ต้องขึ้นน้ำสร้างน้ำคือว่าแหละ สร้างเฮ็ดบ่งามก็บ่งาม แหม
นี่แหละพี่น้องเฮือนซานเพิ่นตอนนี้ก็
ไม้สิงามส่ำใดสร้างเฮ็ดบ่งาม
คักพี่น้องเนาะ
เขาท่าเขาท่า
เฮ็ดสองคนพี่น้องเนาะ
มีแต่ให้เราตีไม้ไว้เบิดให้เราแทรกว่าเราต้อง
ฟ้าซะมีแต่ว่าในนั้นแหละเนาะมีแต่ว่า
เท่าใด
มื้ออื่นทำได้มาแล้วสิเข้ามาเยี่ยมมายามเมืองใหม่เด้อเนาะ
โดย
มืออื่นเล็กน้อยนะ
ก็คือ
ที่ผ่านมาก็มีอยู่ใน
ทางเราก็คือเห็นแหละมันไกลแน่เนาะเพิ่นสิเที่ยวขึ้นมาฮอดก็บางมื้อก็
เรา 10ปลายล้าน
ประมาณนั้น
บางเทื่อมานอนนำลูกนำเมีย มื้อแลงเนาะ
โดย
คำอยู่ดีมีแฮงผู้เฒ่าบ่เป็นหยังก็จั่งว่ากันอีกพี่น้องเนาะ
แต่สังกะสีคือมุงเหล้าธรรมดา
มีแต่ว่านั่นแหละเบิ่งการเบิ่งงานเฮิบตึมป้าเด้อ
เบิ่งได้หาไหม
มีแต่ว่านั่นแหละน้องพรเด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย อยู่ดีไม่แห้งคือกัน
ขอมกขอบใจหลายๆที่แกงหน่อไม้น้ำมันให้กินเด้อ
โดย
กินข้าวกินน้ำ
ใจหลายๆคือกันอ้ายแกง
นี่แหละครับ เจ้าแกงคือกันเนาะเดียวกันนั่นแหละเนาะ
กัน
กินนำกัน
พาเฮานะ
ป้านั่นๆเด้อน้องเด้อ
โดย
มาปากก่อนเด้อ
โดยเดินทางปลอดภัย
สบายดีน้องโดยสบายดีเดินทางปลอดภัยเนาะ
สบายดี
ก็บ่ว่าที่แถวนี้
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณเบิดกุศลทุกคนไปขึ้นเทิงนักเลยล่ะ
ก็มีติ
ขอขอบคุณเบิดกุศลทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของหมอยาว
โดย จ้างมาจะพุ่นกระเจ้าไล่ค่า
คือเก่าคือเดิมเนาะ เพิ่มเติมคือ
ส่งค่าน้ำมันอีกแหละ
บ่าวลีกับบ่าวนิวมาพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้
โดย
เราเห็นบ่าวนิวกับบ่าวนิวมาแล้วอ๋อผู้บ่าวมาแล้ว
โอ้เห็นคนรอมันกันนั่นแล้วอ่ะ
ปานใดล็อกเจ้านะ
ข่อยก็บ่ได้เว้าข่อยก็ว่าเว้าแท้นี่ เนาะหมอนี่ก็ได้
ไปพี่น้องไปเด้อเจอกันในคลิปหน้าเนาะไปแล้วพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องเนาะโดย